สุริยศักดิ์ชวนเชฟปาร์ค
ก็สวัสดีทุกๆคน
และทีมงาน YouTube ช่องทำไม่ทันของตัวเองมาบุกกองละครมาช่วยโปรโมทละครพูดคุยกับเพื่อนนักแสดงพร้อมทำอาหารกลางวันแบ่งปัน
วันนี้เราจะมา ว้าวเดี๋ยว มาเล่น Survival กัน
ผู้กำกับพี่เพชรวุฒิพงศ์บอกเลยว่าส้มตำอีสานรสแซ่บ
ไปยังไง
สูตรธันวาเชฟปาร์คและแอนดรูกรเศรษฐ์ไม่ใช่แค่หน้าตาดีแต่รสชาติก็นัวมากค่ะ
นี่โดนแล้วเจ็บใช่ไหม ฮะ ฮะ
วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาบุกกองพริกกับเกลือแล้วก็ได้ทำอาหารให้
อุ้ย กว่าจะเจ็บยากมาก
พี่เพชรพุ่มกับด้วยแล้วก็นักแสดงท่านอื่นด้วยอะไรเงี้ยก็
อุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บจริงเจ็บจริง
มาได้มาแบบ
นี่ตก
มาบุกกองมาแบบโปรโมทละครด้วย
ชัดเลย
แล้วก็ได้มาทำคลิปของพวกเราด้วย ก็สามารถติดตามได้
เริ่มมาก็อยู่กับทะเลทราย
ช่อง ธันวาชื่อรายการทำ
ซึ่งมีต้นกระบอก
ใน YouTube ครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะฮะฝากละครพริกกับเกลือด้วยนะครับ
อย่าพูดถึงไปพูดถึงวัวก่อน
ยังไงก็
ช้าเหลือเกิน
สนุกแน่นอนขนาดเบื้องหลังยังสนุกขนาดนี้นะฮะแล้วก็
นี่เล่นกับมือถือนะ
ละครเนี่ยต้องบอกว่าเข้มข้นมากๆ
นี่เล่นแบบ
ติดตามฝีมือการทำอาหารของธันวาได้ในรายการ MasterChef Celebrity ประเทศไทยซีซั่น2ทุกวันอาทิตย์เวลา 18 นาฬิกานะคะ
ไม่ใช่ Minecraft ของแท้นะ คือแบบมันเป็นแบบ โลโก้ไม่ใช่ Minecraft แต่มันคือ Minecraft แบบ
ส่วนละครพริกกับเกลือปิดกล้องแล้วรอติดตามเร็วๆนี้ค่ะ
Minecraft เลยอะ โอ้เริ่มมาเราไม่ตัด ต้นไม้ เราจะฆ่าสัตว์ก่อน อย่างแรกเลย
อันนั้นมันนะ ตัวร้อนไหม หืม มาลูกตัวร้อนไหมลูกร้อนไหม
ว่าตายสักทีฮะ
ตัวร้อนไหม
ไม่ ไปฆ่าแกะต่อแกะไปไหน
เติมก่อนมั้งมั้งเติมก่อนมั้ง
กลับมานี่
ก่อนห้างบ้าน ก่อนห้างตัวอยู่ตัวเดียว แต่ลืมมันเดี๋ยว
Oh no
เดี๋ยวไม่นุ่มถึงก่อนนะ
No No way No God please no No แกะ อยู่ไหน แกะมานี่ อย่าได้แกะ สักทีเถอะ
ผิวดูไบรท์ใน 7 วัน ใหม่
เกือบไป วันนี้เราจะอยู่ที่ทะเลทรายกัน โอ๊ยขึ้นไม่ได้ โอ้ตายตายตาย แกะ แล้วถ้าเกิด สะสมคนแกะได้ ครบ3แล้วก็สร้างเตียงนอนได้จะได้ไม่มีตัวเฮียอะไรมาปลุก
ผู้ป่วย7โรคประจำตัวควรฉีดวัคซีนลดอุบัติเสียชีวิต
อยู่ไหนอยู่ไหน นี่อย่าเข้าถ้ำอย่านะแกะอีนะ หยุดเลย มันช่าง
ละครจากศัตรูสู่หัวใจคืนนี้รักสามเศร้าสี่เศร้ามาแน่ค่ะ
ยิงไม่ถนัดโอ้โห
นี้จำได้กันไห้มเป็นฉากที่รวินตั้งไปขอโสพิตาแต่งงานกลางร้านอาหารเซตฉากเตรียมตัวมาอย่างดีแต่ก็ดันมาเจอก้างขวางคออย่างในเสกเข้าจนได้แถมยังน่าเสียเพราะลืมแหวนแต่งงานซะงั้นเบื้องหลังซ้อมเพลงกันเป๊ะมิกทองภูมิและมิกทองระยะก็ควงกันพอหอมปากหอมคอส่วนอ้ำพัชราภาก็เพลิดเพลินบนโต๊ะอาหารเชียวค่ะ
ได yes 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 ไปตัดไม้กัน อุ้ยแกะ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 อู้2 ตัวเลย มีวัวด้วยเอาเนื้อวัว โอ้ตายตายตาย แกะตกตายโอ้แกะแกะ แกะ แกะแกะจ้า อ๋อโอ้ตายตายตายจริง yes ต่อไปตัดไม้ yes yes ยอดเยี่ยม
จริงไม่ได้ลืมแหวนหรอกแหวนมีพวกแกะเอาไป ไอ้นี่มันแกล้งคือจริงๆแหวนเอาไปไอ้นี่เอาดอกไม้เนี่ยมายัดใส่จมูกเรา แล้วระหว่างที่เราฮัตชิวฮัตชิวเนี่ยเขาก็ล้วงออกไป แล้วคือพอเราจะขอแต่งงานปุ๊บเราหยิบแหวนเลยไม่มี เดี๋ยวดูนะฮะว่าจะขอสำเร็จหรือเปล่าถ้า มีสองคนนี้เข้ามาเนี่ยเขาจะเข้ามาทำอะไรเดี๋ยวติดตามครับ
จากศัตรูสู่หัวใจคืนนี้มีหลายฉากสนุกสนุกรอชมกันค่ะ
ก็มีแค่แกคนเดียวจะไม่
เอ๊ะแล้วเหรอ
ดีไง
ไม
ขอโทษถ้าเราแย่ไปเขาสัญญาว่าจะประคับประคองไม่ให้รักเราต้องจบแม้มีคนมาจับจองและแกก็น่าจะรู้ว่าเขารักแกเพีย่งใดสัญญาจะไม่เจ้าชู้เขามีแค่แกเคียงกายให้มีเรื่องร้ายๆเข้ามาก็ตามจะกอดแกไว้
่ ตัดคลิปให้เป็นด้วย ไม ติดลมแน่เลย เมื่อไรมัน เกิด หยุดไหม <sighs> โอ้ อุ้ย เป็นไรเนี่ย มา ไปอยู่กลางทะเลทรายกัน เราจะใช้ชีวิตที่ทะเลทรายด้วยเตียงเพียงอันเดียว
ไม่มีบ้านไอ้เพื่อน บ้านด้านเปิดปล่อยแกเพื่อนในบ้านนะ ไม่อันเดียว
ไม่ได้ใช้ด้วยเตียงเพียงอันเดียว
ก็อยู่เลยผมก็มีงานอยู่ตรงนั้น
ต้องใช้ทรัพยากรอื่นด้วย แต่ต้อง คราฟก่อน
เปิดไฟต้องอยู่แล้วก็ว่า
โต๊ะคราฟ
แต่ว่าเราไม่รู้เรียกเองอ๋อเปิดไฟแล้วก็อยู่
ไม้
เออเราไม่รู้เรียก
ไม้เลย
อืม
วิถีชีวิตมนุษย์นั้นจะให้มีแต่ความปกติสุขอย่างเดียว
ใช่
บางทีมันอยู่ที่ปลาย
ไม่ได้ จะต้องมีทุกข์
โอเค
มีภัย มีอุปสรรค ผ่านเข้ามาด้วยเสมอ
เปิดตรงนั้น
ยากจะหลีกเลี่ยงพ้น
ทำเตียงได้ไหมอ่ะ
ข้อสำคัญอยู่ที่ทุกๆคนจะต้องเตรียมกายเตรียมใจ
Yes yes
เตรียมใจให้พร้อมทุกเวลา
yes ได้เตียงแล้ว
ชีวิตความไม่ปกติของลงนั้น ด้วยความไม่ประมาท ด้วยเหตุผล ด้วยกาและด้วยสามัคคีธรรม
ถือเตียงไว้ ลาลาลาหรือว่ามันจะเป็นแค่ทรายโง่ๆไม่มีกว้างขวางไปไหน
ให้เป็นเบา และกลับร้ายให้กลายเป็นดีได้
มาดูกันว่าจะเป็นแบบนั้นไหม
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
ว่าโอ๊ะ เตีย ง อย่าเพิ่งวางสิ
ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
โอ้เตียงนี่ทุบเนี่ย
บรมนาถ
ทุบง่ายเนาะ
ไอ้นั่นไฟหน้าพี่
เราจะลงถ้ำเลยมันจะดีไหมอ่ะ
หญิงอายุครรภ์มากกว่า 12 สัปดาห์สามารถฉีดวัคซีนได้นะคะ
ไม่น่าดีนะ เราขุดบล็อกไว้ดีกว่า อีกแล้ว
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้พบกับอ้ำพัชราภาและมิตรทองระยะในละครชุดจากศัตรูสู่หัวใจค่ะ
เยี่ยม ขุดง่ายมาก โอ้
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป
งั้นเราจะอยู่ตรงนี้
อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
โห monster เยอะแน่เลย อยู่ใต้ถ้ำ
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่ใช่มันมีตัวอะไรออกมานะ กระต่าย กระต่าย กระต่ายน่ารัก ขึ้นไปอยู่บนเนินเลย อ่ะฮะ yes อยู่บนนี้แหละ ดี ไม่รู้ทำไมชอบอยู่ที่สูงๆ อยู่เตี้ยๆกับคนอื่นไม่ชอบ What? โอ้โห ถ้าตกลงไปนี่คือตาย อุ๊ย ไม่ตายก็คงจะจบไม่สวย ดูดิ ก็เจ๋ง เราไม่ตั้งหลัก เรา ขอเปลี่ยนใหม่ เราจะไม่อยู่ในทะเลทราย โอ๊ะ แต่เราจะอยู่ในป่า นู่น ตรงนู้น กินเนื้อก่อนไหมอ่ะ เริ่มจะหิว จะฆ่ากระต่ายไม่ได้ โห น้ำน่ากลัวมาก เหมือนมันจะมีตัวอะไรโผล่มาให้ได้อะ โห โห ยิ่งป่าแบบเนี้ย โคตรกลัว ไม่
Roller skates and lines, hot sun and clear blue skies, the waves were crashing by. And when she passed me by and gave a wink and smile, and I was on cloud nine, Lord. The way you move your hips and lick your lips, the way you dip, you got me up so high. And girl, you got that body with them curls like a Bugatti. I just wanna drive.
เยี่ยม ไป โอ้ย ปีนเขามา ระวังตก พูดกับตัวเอง พูดมันมีเพื่อนมาอยู่ด้วย ว้าย
สนับสนุนโดย ขอบคุณที่ให้แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจมามากกว่า 60 ปี
Yes, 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 yes.
อร่อยได้ครบทั้งนมทั้งเนื้อ
เอ้า เยี่ยม ไม่ทำเตียงตกนะ เย้
จบไม่ทันเหมือนกันค่ะ
อยู่บนเนี้ย เราเกิด
ตอนนี้สื่อ
เราอยู่ตรงนี้ดีไหมอะ
เพราะว่าเห็นผมเนี่ย
โอ้มืดแล้วอะ ตั้งเตียงเลย ตั้งไม่ได้ ต้องตั้งบน
มา
ว้าย
โชคนะหลานรักนะ
ไม่ อ่ะ
เขาต้องรู้อยู่แล้วว่าคุณจะเข้ามาตรวจงานในโกดังตอนไหน ก็แค่หลอกให้คุณมาติดกับดักก็แค่นั้นเอง มันไม่น่าจะหลบตำรวจได้ทัน มันต้องมีคนช่วย
แกเดี๋ยวฉันจะส่งภาพเข้าไลน์กลุ่มนี่ถ้าคุณสุพิตาเห็นนะ ลบภาพเดี๋ยวนี้ เขาบอกว่ารักฉัน ทั้งๆที่ตาก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันเป็นไปไม่ได้ พี่ตาคงโกรธและเกลียดฉันมากขึ้น
เมื่อเช้าคุณเป็นไข้ครับ ตรวจกระดุมไม่ทีสิจะได้หายใจสะดวก
เสร็จแล้วค่ะ
ไปเอาผ้าเย็นมา
เยี่ยม <sighs> ไปต่อ
ทำอะไร
ไม่ งั้นเอาเป็นว่าจบไปแค่นี้ บาย